งัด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 
หน่อยเกิน
เบ ย บ่เพิ่นสะอ่อนง่าพอเพิ่นติเนาะโอ้ยคือมาขาวมาอันใหญ่แท
เออ บ้ามีขาหลังกายง่านั่นล่ะคุณเจ้าค่ะ
้ งึดแต่ว่าไปหลอดทองนี่หรอไหม พูดอะพูดอะพูดอะ ทำไปได้อ้วนเอ้ยอ้วน อ้อนพ่อนะคะ นานๆพ่อมานะคะ อ้อนพ่อ พูดอะอ้อนใหญ่เลย พูดอะพูดอะพูดอะ
ซ่าจริงๆเลย ลูกใครเนี่ยทำไมซ่าอย่างนี้
พี่ลีเอ้ยมาเบิ่งเอาเด้อนี่ลูกชายผู้ใด พูดอะ เออ ยิ้มหวานเลยอ่ะ
ไม่กินหญ้านะคะวันนี้อ้อนพ่ออย่างเดียวเลย
<laughs> วันนี้ผมไม่เอาครับย่าเดี๋ยวตอนเย็นผมกินทีเดียว
เออ
<laughs> ตอนนี้ผมขออ้อนพ่อก่อนนะครับ นานๆพ่อมาทีนะครับ เพื่อนเพื่อนเพื่อน
หญ้า8 มัดเมื่อกี้โอ้ย8 มัดเมื่อกี้เอาไว้ให้หมูเพิ่นระบอก
จัดแล้วค่ะ
โอ้เอาไว้ตั้งหากอะไรจะไปร่วมกับหมูแบนเด้อ
อันน่ะอันน่ะอันน่ะขาหน่อยขาหน่อยขาหน่อย ขาหน่อยขาหน่อย อุ๊ยเบิง
ดาว
เป็นหยังคือหันหลังใส่ยังซื่น <laughs> อุ้ยอ้วนเลยอ้วนพูดอะพูดอะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
น้องดาวคอเคลียร์พ่อใหญ่เลยค่ะย่าไม่กิน
ความซนของอ้วนนะคะความซน
ไม่ห่วงเพื่อนด้วยค่ะวันนี้ไม่ห่วงเพื่อน
ซนแบบน่ารักน่ารักนะคะ วันนี้ไม่สนใจใครเลยครับ สนใจพ่อคนเดียวครับ
นานๆเจอพ่อทีนะคะอ้อนใหญ่เลยวันนี้
พูดอะ พูดน่ะเอ
มาค่ะแม่ๆท่านใดจะร่วมสร้างสุขานะคะ
้ยบ่ห่างพอเลยค่ะเอาเอา เอาเอา
ให้กับทางวัดนะคะ
หมุนเข้าไปแล้วหมุนเข้าไปแล้ว
วัดป่าหนองพยอมนะคะบ้านเกิดของอา พ่อหนุ่มเสกนะคะพ่อใหญ่ทองเงินนะคะ
พ่อเพิ่นก็อยู่ดีดีค่ะ
สิริมงคลแล้วก็พายงามนะคะ
พูดน่ะ ลูกหมุนลูกเฟียปันใดก็ยืนนิ่งอยู่
บ้านพิมานนะคะ
พุ่น
ก็ร่วมด้วยช่วยกันได้นะคะ
โอ้โห
ตอนนี้เราได้สุขาไปแล้ว 3 ห้องนะคะเราต้องการอีกห้องหนึ่งห้องนึงได้เครื่องไปอ้น
นิ่งนะคะนิ่งนิ่งนะคะนิ่งนะคะ นิ่งมากเลย
ห้องที่เครื่องไปลูก กำลังได้คะแนน
มาดูอ้วนอ้วน
ให้หมูแบนช้างแซมสั้น500คะแนนเอาไว้เพื่อนโล้ดถึงใจเพื่อน
โอ ยเนาะ วันนี้ไม่ไปไหนเลยนะคะวันนี้อยู่แต่ในพ่อนะคะอยู่กับพ่ออย่างเดียวเลยนะคะ ไม่ได้สนใจปลากระแยงเลยนะคะดูนี่ปลากระแยงอยู่ข้างหน้านะคะแต่ไม่สนใจนะคะไม่สนใจปลากระแยงเลย วันนี้ปลากระแยงบอกว่าโอ้ยผม
โอ้ยพี่สุขใจว่าโอ้ยหมูแบน10 มัดประสัน
วันนี้ดีครับดีครับว่างั้น
ขอบคุณครับ
ผมสบายเลยไม่มีคนมาแย่งผมเลย
ได้อีกแล้ว10 มัดเป็น 15
นู่นนะคะไปอ้อนพ่ออย่างเดียวเลย
ขอบคุณครับ
พูดอะพูดอะจุ๊บจุ๊บจุ๊บเออเหอจุ๊บจุ๊บโอ้สุดยอดสุดยอดครับ
ไปลูกหลานคอย
อ๋อน้องแก้วตาเราไปอยู่นู่นนะคะใต้ร่มไม้นะคะ
แม่อันเฮียนไก่เจ้าเนาะ
แก้วตา
ถ้าพ่ออยากได้คือเจ้าหละ
ดูนะคะดู อีหยังล่ะพี่ปีโอ้โห พี่ปีอีหยังปีเฮ็ดหยัง
อ๋อไม่ใช่
พี่ปีทำอะไร
ให้แล้วไม่ใช่บอกที่บอกว่าให้คะแนนน้องฟูจิ
สนใจหนูหน่อยค่ะสนใจหนูหน่อยค่ะ <laughs> โอ้โหเล่นดินทรายนะคะเต็มหลังเลย
ถามว่า เหรอเพิ่งมาแล้ว ค่ะขอบคุณค่ะแมนค่ะพี่เอได้อ้อยที่หามัดแล้วว่ะยางงามเลย พอหรือยังน้องแบน พอยังเอาอีกไหม อะไรนะไม่ได้ยิน
เบยเบยดูท่ายืนนะคะท่ายืนท่ายืน
แม่พอทิพย์หนีหมูแบนจะก่อนเหรอจดไปในเด้อ นั่นมาอีกแล้วพี่อย่างนี้พี่หญิงให้อ้อยหมูแบน1 มัดย่าให้ทีมพ่อหนุ่มเสก200 คะแนนขอบ อ้อยหนึ่งมัดให้หมูแบนหมูแบนหมูแบนพอยัง
เฮ้ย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 
ฮะพอหรือยัง ย่าหนูพอยัง เออเอาเยอะๆเลยเอาเยอะๆมาสั่น โอเค4 มัดโยนได้เลย
เบยเบย
มา
<laughs>
มาหลังไม้ใช่ไหม ป้าก็ต้องไปตัดหญ้าให้หมูแบนมือนี้
ผมไม่สนใจย่าเลยครับวันนี้นะครับผมอิ่มครับ พ่อมาหาผมอิ่มมากเลยพ่อบุญธรรมนะคะ
จากคุณพี่ทับทิม ร่วมสร้างห้องน้ำ500 คะแนน
เพื่อนเพื่อนก็อ่อนลูกเพื่อนลูกเพื่อนก็อ่อนพ่อเพื่อนเอ้ย
ให้คะแนนน้องหมูแบน 100พี่ฟูจิ100ซื้อหญ้าให้ช้าง 600 ให้เจ้าของวันเกิด200 จ้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย เออ เออผมอยากได้แบบพ่อครับผมอยากได้แบบพ่อครับเอ้ย เอ้ย อ่อนใหญ่เลยถูถูเออถูถูถู
เอาหญ้าหวานก่อนก็ได้หญ้าหวาน
ถูนะคะถูถู
เอง จ้า
พี่ปลากระแยงอยู่พี่อ้วน
จด
อ้วนได้อ้วนปลากระแยงอยู่นี่
ชื่อ
ปลากระแยงบอกเหงาเหงาเหงา บ่มีเพื่อนแล้วบ่มีเพื่อนหยอก
FC ฮ่องกงมาหลังไมค์ทำไมไม่อ่านในแชทให้หน่อย พี่ต้นถามว่าบ้านหมูแบนมีช้างกี่เชือก หมูแบนบ้านตัวเองมีช้างกี่เชือก ไม่ต้องไปนับสัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงกินหญ้าไม่ได้ลูกนับเฉพาะช้าง วะ โอ้มีเขาฝากเลี้ยงเขาฝากเลี้ยงก็นับมานี่มีกี่เชือก นับดูนับดูไหนมีกี่เชือก อ่า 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 มี8เชือกนะคะพี่ต้น บ้านน้องมี8เชือกค่ะ
อ่อนคักอ่อนคัก
ถือกระบะ
เออเออ
แม่วอนเอาหญ้าให้หมูแบนด้วยค่ะ 1,000 คะแนนพี่ที่มายัง ไม่เที่ยวเขาอีก เมื่อกี้ให้ไป 1,000 แล้ว มาเอาอีกใช่ไหมคะพี่ก่อน
อุ้ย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  ฮึดอะฮึดอะฮึดอะ
นุชลาพรเพิ่มอีกใช่ไหมคะพี่นุชลาพร
ฮึดอะฮึดอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เพิ่มอีกใช่ไหมคะ
มาแล้วมาแล้วปลากระแยง
แม่ดาวร่วมทำบุญ
ปลากระแยงมาแล้วปลากระแยงเออ
1,000 เอาหญ้าให้น้องดาว 500 ให้อ้อยทีม
เออ เออ เร็ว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 พุ่น
พ่อบุญธรรม 5 มัดค่ะจากที่อย่างนี้
อ่านไปอ่อนพออีกแล้วไปอ่อนพออีกแล้วพุ่นพุ่นพุ่นเป็นก้าวแท้ๆได้พุ่นพุ่น
พี่ไพฑูรย์ใช่ไหม ค่ะทำบุญ 1,000 ให้น้องดาว500ให้อ้อยทีมพ่อหนุ่ม เสก5มัด
เฮ้ยเฮ้ย
เอาให้แบนมัดนึงให้หมูคน4มัด 5 มัดใช่ไหมเมื่อกี้ 5 มัดค่ะ
เอา ไปแล้วบ่เอาจะสั่นบ่เอาจะสั่น แน่แน่แน่
เดี๋ยวรอคำตอบจากพี่นุชลาพร
บ่กลัวเลยเนาะเออ เออนั่นพ่อเอาอ้อยไม่กินแล้วเอากิน
ของดาวออนไป500คะแนนดาวพอท่านเดียวไอ้พ่อมาตรงนี้ดาวขออ่อยนะคะ5 มัด
เออเดี๋ยวแม่พ่อเอาอ้อยไม่กินเลยเดี๋ยวแม่
บ่กินเนาะพุ่น
รับเพิ่มใช่ไหมคะ
แม่พ่อก็ให้บัน
เออเออพอดึกดีแล้วเออเอา เดี๋ยวพ่อหักให้ว่าซั่น เออ
อ๋อพี่เหมียวเมื่อกี้อ่ะ
ค่ะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ
พี่เหมียวที่บอกว่า ที่ให้น้องดาว500 น่ะพี่เหมียว
1แชร์1ไลค์คือ1กำลังใจนะคะฝากกดติดตามด้วยนะคะ
ให้ 5 มัดค่ะ
เพราะว่าใกล้จะถึง
เขาคือหน้าไหน
วันเกิดสาวปีแล้วนะคะวันที่2มกรานี้นะคะ ก็ขอให้ยอดซับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะขอบพระคุณแม่ๆ FC ทุกท่านจ้า